คลิปนี้ถ้าใครสงสัยว่าหยกปลอมทำมาจากอะไรไม่ควรพลาดค่ะติดตามชมให้จบคลิปนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาหยกปลอมไปเซอร์นะคะ วันนี้โอปอก็จะมาทำให้ดูเลยค่ะว่าหยกปลอมที่เราเห็นกันในท้องตลาดนะคะ ถ้าเซอร์ออกมาเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็เคยสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเขาทำจากอะไรกันแน่เป็นแก้วหรือว่าเป็นหินชนิดไหนกันแน่นะคะ วันนี้ก็ไปดูกันเลยค่ะ เจ้าหยกปลอมตัวนี้นะคะ เป็นที่นิยมในท้องตลาดมาก เนื่องจากสวยสะดุดตานะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัวนี้เป็นสีแท้หยกแท้นะคะทำให้เผลอซื้อกันมาใช้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีชื่อเรียกหลายชื่อเลยทีเดียว นั่นก็คือหยกเกาหลีนะคะหยกปากี จริงๆแล้วเขาเป็นหินอาเกตนะคะ หรือว่าเป็นตระกูลคาลซิโดนีตระกูลอาเกตนะคะ เป็นตระกูลเดียวกันนะคะ ซึ่งมีหลากหลายนะคะ ขุดได้ขุดค้นพบได้ทั่วโลกเลยนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยนี่ก็มีเหมือนกันนะคะ ที่พบมากก็จะมีบราซิล มีจีนนะคะ เนื้อใสมากด้วย แล้วก็เขาจะมาเจียเป็นหยกเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ย้อมสีเข้าไป ซึ่งเวลาเซอร์ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเขียนว่า dye dye ก็คือย้อมอะค่ะ chalcedony นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าเจ้า chalcedony นะคะ หรืออาเกตตัวนี้เนี่ยในธรรมชาติเขามีสีเขียวไหม ก็ต้องตอบว่ามีนะคะ ก็คือที่ประเทศไทยเนี่ยจะให้ชื่อเรียกว่าหินโมรา แต่ว่าในส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ เป็น chalcedony สีเขียว อาเกตเขียวเนี่ย ค่อนข้างจะมีราคาแพงนะคะ เนื่องจากไปคล้ายคลึงเฉดสีหยกแพงนั่นเองค่ะ แต่เขาก็ขายแยกนะคะ ออกมาจากหยกแล้วก็เป็นอัญมณีชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนพวกที่เป็นอาเกตย้อมสีหรือ chalcedony ย้อมสีนี่จะเป็นสีที่ไม่สวยอะค่ะ อย่างเช่นว่ามีขาวติดน้ำตาลนะคะ หรือว่าจะมีเขียวซีดเขียวน้ำตาลประมาณนี้ เพราะว่าเขามี เฉดสีหลายสีในก้อนเดียวถูกไหมคะ เขาก็จะเอาเกตนะคะที่สีไม่ค่อยสวยนี่แหละ แล้วก็มาย้อมสีเขียวนะคะ ให้ดูคล้ายหยกแล้วก็มาขายกันตามท้องตลาดค่ะ ซึ่งถ้าใครคิดว่าจะใช้เจ้าหยกเกาหลีนะคะ หรือว่าหยกปลอมตัวนี้ใช้เสริมดวงนะคะ เนื่องจากว่ามีการถือเคล็ดว่าต้องใช้สีเขียวมรกตสีเขียวจักรพรรดิเนี่ยก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าเน้นย้ำอย่างหนึ่งว่าอย่าซื้อแพงนะคะ อย่าให้เกิน 5,000 ประมาณแบบ 1,500 2,000 เนี่ยกำลังดีค่ะ ยังไงก็ตามการใช้หยกแท้นะคะ เพื่อเสริมโชคเสริมดวงนะคะ ดึงดูดทรัพย์ก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหยกสีไหนนะคะ เนื้อไหนโอปอให้ความแท้นะคะ เท่าเทียมกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกำไลหยกนะคะ ก็ติดต่อโอปอมาได้นะคะ ไว้ใจหยกแท้ไว้ใจหินสีมณีนำโชค ตามไลน์แล้วก็เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะคะ สำหรับคลิปนี้โอปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ